เก้าสิบสี่ นี่นะคะในในตามนั่นละตามที่ปอแจ้งไปนะคะ สวยจัง ทุกคนอย่าลืมกดติดตาม Facebook ส่วนตัวปอด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวนะสำหรับผู้ใดที่เอ่อผู้ใดที่ เอ่ออยู่ในอยู่อยู่อยู่ในเฟซปอเนาะก็จะมีก็จะมีคนทั่ว ประเทศไทยบอกปอใส่คำว่าคนทั่วประเทศไทยเล่นเนาะค่ะเอามาทางพี่ดีกว่าเอ่อปอใช้ ปอใช้คำว่าคนทั่วประเทศไทยนะคะ ผู้ใด เอ่อที่ว่าอยากอยากเขาเอื้นว่าอย่างว่า อยากจ้างอยากจ้างรถแห่หรือว่าอยากเอียงสิกะก็ค่อยว่ากันเนาะแม่ ไม่เจอกันนานเลยอุ้ยใช่ไหมคะคุณแม่สวยขึ้นอยู่เนาะ เป็นเพราะฟิลเตอร์ด้วยนี่พอสวยขึ้นเพราะว่าฟิลเตอร์ ใช้ครีมโอ้หน้าไม่ได้ใสค่ะคุณแม่ตัวจริงหน้าปอไม่ได้ใสเลยนะคะหนึ่งร้อยหนึ่งคน เออสามตัวมีสามตัวไม่ต้องโฟกัสค่ะสามตัวไม่ต้องโฟกัสค่ะในในเรื่องสามตัวนะไม่ต้องโฟกัสใน ในตรงนั้นค่ะคุณแม่อีหลีบ่ต้องโฟกัสสามตัวเพราะว่าสามตัวนี่ปีนึงเนี่ย เอ่อ ถือเทือนึงนี่ก็ถือว่าเป็นบุญเท่าแล้วนะคะ เออก็ถือว่าเป็นบุญเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออประมาณนั้นเลยนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะ โอ้ยสวยมากสันตบเธอมากัดฉันทำไม <laughs> นะคะเลขที่ปอปักหมุดนะคะผู้ใดมากคอยซื้อเด้อค่ะผู้ใดบ่มากผ่านได้เลยนะคะถือบ่ถืออย่าว่ากัน ปอมาบอกซื้อค่ะปัญหาอุ้ยปัญหาถือมาจ้างรถแห่ข่อยเฮ็ดจังได เออปัญหาปัญหาถือมาเราจ้างรถแห่ปอเฮ็ดจังได นะคะเอ่อ Facebook นี้นะคะก็ก็จะใช้เป็นการโปรโมทรถแห่ด้วยนะคะเป็นการโปรโมทรถแห่ของปอด้วยนะ ผู้ใดที่ว่า เอ่อมีความประสงค์ที่จะแบบว่าอยากจ้างนะคะอยากจ้าง อยากจ้างรถแห่หรือว่าอีหยังจังซี่ มีความประสงค์ที่จะจ้างนะคะคุณแม่ปอน่าจะไปทั่วประเทศไทย <laughs> ปอน่าจะไปทั่วประเทศไทยแหละแต่ว่า แต่ว่า เขาก็ต้องเบิ่งนะระยะทางหรือว่าการ เขาเอิ้นว่าหยังอ่ะ การเท่าสะดวกบออีหยังประมาณเนี้ยค่ะ อืม นะคะสวยจังเลยค่ะน้องทุกคนอย่าลืมกดติดตามเฟซส่วนตัวปอด้วยนะคะ นะคะอย่าลืมกดติดตามเฟซนี่ล่ะ ปัญหาแบบว่า เอ่อ ปัญหาแบบว่ามีหยังสิ เตรียมมาเล่นไฮเลเดอร์อะไรคุณแม่คุณแม่ต้องจ้างคุณ คุณแม่ต้องจ้างนี่นะ คุณแม่ต้องจ้างนี่ว่า นะคะจ้างต้องจ้าง ประมาณสิบงานรวด นะคะ เออ ที่ปักหมุดแมนค่ะ ที่ปักหมุดล่ะ เป็นเลขที่มักซื่อๆเด้อผู้ใด ผู้ใดที่ว่า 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 เขาเอิ้นว่าหยังอะผู้ใดที่ว่ามักก็ค่อยซื้อนำค่ะ ผู้ใดที่บ่มักก็บ่ต้องซื้อนำปอนะคะ ผู้ใดได้มาตัวอื่นหรือว่าได้ได้มาแบบว่าตัวอื่นหรือว่าได้มาตัวคล้ายๆกันจั่งซี้ก็ค่อยก็ค่อยซื้อ แต่ว่าถ้าบ่มักเลยก็บ่ต้องซื้อค่ะนะคะสามตัวถ้าถ้าตัวไหนมันอั้นเราก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ตัวไหนมันอั้นไม่ต้องซื้อนะคะปอแจ้งก่อนว่าห้าเก้าอั้นบางบางคนก็บางบางคนก็ห้าเก้าอั้นก็ซื้อห้าเจ็ดกับห้าหนึ่งก็พอถ้าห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 นึ่งอั้นก็ซื้อแต่ห้าเจ็ดตัวเดียวก็พอค่ะบ่ต้องบ่ต้องไปซื้อหลายตัวขนาดนั้น เนาะบ่ต้องไปซื้อหลายตัวขนาดนั้นนะคะหนึ่งร้อยคนดู ตอนแรกบอกว่าปอจะแชร์ลงเพจนะ เพราะว่าเพราะว่าคนมันจะดูเยอะเกินไปนะคะ ก็เลยก็เลยไม่ไม่ไม่แชร์ดีกว่าเนาะเออวันนี้น้องปอสวยมาก อาจจะเป็นเพราะไฟมากกว่าค่ะคุณแม่นะคะ วันนี้อาจจะเป็นเพราะไฟมากกว่านะคะ มันก็เลยสวยขึ้นแบบออร่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเพราะไฟมากกว่าค่ะ เออ นะคะเก้าสิบหกคนเก้าสิบเก้าคน อย่าลืมน้ำเด้อค่ะ อย่าลืม เอ้า พอพอมันถือไฟพอมันถืออันนี้แล้วมันคือเป็นจังซี่วะนะคะ เออ สวัสดีค่ะ มีเหล้ากินบ่ครับอ๋อบ่มีจ้า นะคะ สวยมากสันเธอไม่ต้องมากัดฉันยาง ไม่ค่ะ สวยจริงๆว่าสันเดบ่ราคาตัวแทนหนูบ่ได้งามปานนั้น ตัวแทนหนูก็เป็นแบบบ่ได้งามค่ะ ตัวแท้ตัวแท้ว่าซั่นตัวจริงไม่ได้สวยค่ะบ่ได้งามปานนั้นอาจจะเป็นเพราะแอปค่ะ อาจจะเป็นเพราะแอปมากกว่า เออ รับมือกีตาร์บ่ก่อค่ะว่าซั่นต้องพี่ต้องรอพี่ต้องรอให้รถแห่มาก่อนค่ะ ว่าเฮาจะจั่งใดรับอยู่ค่ะ รับหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ <laughs> รับหมดค่ะ รับหมด สวยขึ้นเยอะเลยมาดูตั้งแต่มาดูมาดูตั้งแต่ผมจนสั้นใช่ไหมคุณแม่ นะคะ วันนี้สวยจังแต่ทุกวันไม่สวยถูกไหมคุณแม่ <laughs> ฉันซื้อ อ๋อ ซื้อส้มตำบ่โอ้ยธุระเจ้าของบ่งามไปหากินผุดลวกผักบุ้งผุดอยู่หุ่นบ้า <laughs> เอาตามนั้นนะคะ เออเมื่อนี้กะสา ไปก่อนนะบ๊ายบายสันโอ้ยเจ้าของบ่ได้งามหนูเจ้าของบ่ได้งามเจ้าของบ่ต้องมาบ่ยบายบงบ๊ายบายดอก รับมืองินว่ารถแห่มาก่อนเด้อค่อยค่อยรับนะคะรับฉันไปแดนเซอร์แน่ฉันจองฉันฉันเป็นแล้วแดนเซอร์นะเธอบ่ต้องมาฉันจองไว้แล้วค่ะบุญบ้ายนะคะ สวัสดีครับอสันโอ้ย เพื่อนแคมแคม สวยมากหนูอาจจะเป็นเพราะแอปผู้พัด อาจจะเป็นเพราะแอปมากกว่า เดี๋ยวเจอค่ะ ทุละ งวดนี้มีเส้นบอมีเส้นอีกบอบ่มีค่ะงวดนี้บ่มีคือว่า คือว่าต้องใส่หนีก่อนค่ะแหงแหงจะได้เส้นต่อค่ะ แหงจะได้เส้นต่อค่ะถ้าถ้าเส้นไปอีกสิ มันก็จะลายขึ้นค่ะ <laughs> เออถ้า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 เส้นไปอีกมันก็จะลายขึ้นไปอีกค่ะคุณแม่ นะคะคนที่ปักหมุดอยู่นะคะก็คือว่าปักหมุดเลยนะคะ <laughs> หาหนึ่งคิดว่างวดนี้น่าจะมีหาค่ะ โอ้ยตายแน่ๆเนาะ หาขัวสู มาบิดใส่หน้าบ้านคอย มามานั่น โอปอน่ารักขอบคุณนะคะคุณแม่ เออเบิ่งพูดอะมาลองเครื่องอันนี้เห็นไหมนี่มันมันจะไปมันจะไปตามมันจะไปตาม เอามันคือโปมา มันต้องกดแซมบอกว่า มันต้องบ่ใส่มือบอก สวยขึ้นเยอะเลย บ่งามหรอกค่ะตัวแทนบ่ได้งาม นะคะต้อง ต้องมีการปรับเปลี่ยน ไปอยู่ข้างหลังอ่ะไผ่ว่าซั่นไผ่บ่มีดอกเว้าไปสู่ ย่านอยู่เดะนี่ แต่เจ้าของก็ย้านพอแฮงอ่ะ เก้าสิบหก เอาไปใส่ล่ะ อนุบาลมีน้อยมีเนยนี่ งามค่ะ นะคะเดี๋ยวปอปักหมุดให้อีกรอบหนึ่ง บ้านน้องปอไม่ใช่บ้านค่ะคุณแม่